ไทย versus สหรัฐ วอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เทียบสถิติ ถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม C ที่กลุ่มนี้เมืองหลอดประเทศโปแลนด์จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยใช้สนามแอตลาสอารีนาเป็นสังเวียนหลัก โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ สิบสี่ ของโลกจะลงสนามเกมที่ สอง พบกับสหรัฐอเมริกาทีมอันดับ สอง ของโลกที่เก็บชัยเหนือโคลอมเบียมา สามถึงศูนย์ เซตในเกมนัดแรก ซึ่งจากสถิติที่พบกันที่ผ่านมา สาวไทย เป็นรองแบบสุดกู่พบกับสหรัฐอเมริกาทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งปรากฏว่าสามารถเอาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวในรายการเวิลด์กรังปรีที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง Head to Head ห้า ครั้งหลังสุด ไทยชนะ ศูนย์ สหรัฐอเมริกาชน ห้า สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซต เนชั่นลีก แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหรัฐอเมริกาชนะไทย สามถึงสอง ชิงแชมป์โลก สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา หนึ่งถึงสาม เซต เนชั่นลีก ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซต เนชั่นลีก สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สหรัฐอเมริกาชนะไทย สามถึงสอง ชิงแชมป์โลก สำหรับนักตบลูกยางสาวไทย จะพบกับสหรัฐอเมริกาในรายการโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม